Free Kaset Channel ยังคงรับใช้ท่านผู้ชมได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าติดขัดอยู่ตรงที่เราเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยไปเยือนครับ ก็เลยห่างหายไประยะหนึ่ง ระยะหนึ่งของผมก็คือประมาณเกือบเดือนแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นอังคารที่ 13 นะครับ 13 กรกฎาคม 2564 ผม Free Kaset Channel นะครับยังคงอยู่ในระหว่างการกักตัวรักษาตัวกับการป่วยติดเชื้อนะครับ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของการกักตัว ซึ่ง ในช่วงสัปดาห์หน้าครับผมก็จะเสร็จสิ้น อยู่ในกระบวนการทั้งการรักษาแล้วก็การกักตัวรักษาอยู่ 14 วัน แล้วก็กักตัว 15 วันรวมเป็น 29 วันที่ผมห่างหายไปจาก การส่งคลิปให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ในช่อง Free Kaset Channel ก็มีท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ในคลิปต่างๆ ที่ผมได้ทำไปแล้วเกี่ยวกับการเลี้ยงอึ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการเลี้ยงอึ่งเขาสนใจแล้วก็โทรมาไม่ว่าจะจากจังหวัดตากพิษณุโลก หรือว่าปทุมอะไรอุทัยธานีทางโน้นนะครับ ส่วนภาคอีสานเราเยอะแยะไปหมดเลยนะครับภาคกลางภาคทางโซนตะวันออกจันทบุรี จังหวัดตราดอะไรเงี้ยครับก็เยอะแยะเลยครับที่โทรเข้ามานะสอบถามเรื่องการเลี้ยงอึ่งหรือว่าสอบถามถึง อยากได้พ่อแม่พันธุ์อึ่งหรือว่าลูกอึ่งเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ <laughs> ได้แค่ตอบว่า ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยยังอยู่ในพื้นที่ที่เขาจำกัดไว้ให้เราอยู่นะครับ ไม่ต้องการให้เราไป ที่อื่นที่อาจจะไปถึงการ ขยายเชื้อขยายอะไรพวกนี้ครับ เราต้องอยู่ในกฎกติกาเหล่านี้นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ที่ ไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรให้ได้ช่วงนี้ ยังไงก็สัปดาห์หน้านะครับ คลิปแรกๆก็จะได้นำเสนอมาสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กลางทุ่งนาอากาศดีมากครับ เป็นช่วงกักตัวใกล้หมดเวลาละใกล้ครบกำหนดละ อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับท่านผู้ชม ก็จะได้ไปดูกันว่าที่ แล้วก็จะไปฟื้นฟูนะครับ ไปฟื้นฟูที่บ่อเลี้ยงอึ่งของผม แล้วก็จะได้นำภาพต่างๆ มาสู่สายตานะครับ ถึงความคืบหน้า ว่ามีลูกอึ่งมีพ่อแม่พันธุ์ไหม ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงกลางหน้าฝนละ พ่อแม่พันธุ์อึ่งก็อาจจะหายากละผมเองก็ไม่ได้ส่งมานานแล้วนะครับ เรื่อง พ่อแม่พันธุ์เพราะว่าส่งไปแล้วมันตายอย่างที่ในคลิปก่อนที่เคยนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ถึง ปัญหาในการส่ง เรียกพวกลูกพันธุ์อึ่งอะไรต่างๆ นอกจากว่าจะมาเอาเองอะไรเงี้ยให้ได้ครับแต่ว่าถ้าจะให้ส่งไป รู้สึกว่ามันจะตายตายแล้วใจมันเสาะเนาะบอกตรงว่าลูกอึ่งใจเสาะไม่เหมือนพวกปลาหมอปลาดุกพวกนี้จะทนนะครับ โอเคแล้วเจอกันนะครับในคลิปหน้าถึงความคืบหน้าครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตาม แล้วก็รับชมนะครับพบกันใหม่ สวัสดีครับ